วินมากูเรียกดวนดวนไอ้เนี่ยตาย
กูจะเจอกูจะเจอพี่ปอ
เรียกรอตีนะเพื่อน
หัวโดมันตายหัวโดมันตายหัวโดเฮียเนี่ยตาย
เพื่อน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 
ตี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 
ตีตีบังตีบังตีบังตี
ตี
ตีบัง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 ตี
คนละหนึ่งไอ้ตั๊ด
ขอนะสักสี่พัน
สี่พันเว้ย
แล้วไม่มีเลยเพื่อนอย่าอย่าให้มันแรงอย่าให้มันแรงอย่าให้มันแรง
ตบมันตบมันเลยไม่อยู่ตบมัน
เฮ้ยไม่อยู่ยืนเลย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 ดันกลับมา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 ไม่ถอยแล้วไม่ถอยแล้วดันกลับมาไม่ถอยดันกลับมาเอาแรงออกแรงออกไม่มีแรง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 
ตบมันแล้ว
ตาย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 
เอาแรงออก
มา
เออตบตบขวาล่างขวาล่างขวาล่างไอ้หลอกวิ่งซ้ายสุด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 มา
ถอยมาเรื่อยถอยถอยถอยเก็บไปเรื่อย
วิ่งซ้ายสุดมาวิ่งซ้ายสุดมาซ้ายสุดมาก่อนซ้ายสุดมาก่อนไอ้อาร์ตลงไปแล้วเร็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 วรีบมองหลังให้หมดแล้ว
ขวาไม่มีอะไรเลย
ลงมาเดิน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 ลงมาเร็ว
ขวาไม่มีอะไรเลยเอา
เออตัดตัดแลนมาตัดแลนมากูดึงแลนแล้วตัดแลนไป
ไอเนนเติมมาเพียบเลยเติมมาเพียบเลย
เอาแลนออกสวยเอาแลนปล่อยเติมมาเติมมาเติม
ตั้งเลย
ตามกูสามต้องดันขึ้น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 มาดันขึ้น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 มามันถอยแล้วดันขึ้นมา
ไอ้ยามันหมดแล้ว
ดันมาดิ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 เพื่อน
ควายบีวิ่งเลย
โอ้มาดิไอ้สัตว์มึงไหนมาไอ้นี่อยู่ไหนวะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรกลับมาก่อนกลับมาก่อน
บีวิ่งนี่เราบีวิ่งนี่เราบีวิ่ง
กลายไปเติมของก่อนเหรอ
เราบีวิ่งเราบีวิ่งเราบี
ไปไหนหนอ
ยังนะ
ไปรับไปรับ
เฮ้ยเอ็นเคจ่ออยู่เหรอ
เล่นกันดี
เฮ้ยเอ็นเคจ่ออยู่เฮ้ยมันเข้าแล้วไอ้สัตว์มาปกติมาดิมาดิมาดิเฮ้ยเข้าเข้าเข้านะมาเข้านะมันเข้าว่าปกติว่าปกติว่าปกติสายเอ็นเคสายมือเอ็นเควิ่งสายแม่งเลยสัตว์มามามา
กับข้าวแล้วกับข้าว
มามาเฮ้ย
บังลิฟ
ไอ้บังลิฟกูเปลมันอยู่บังลิฟอ่ะ
บังลิฟกูที่อยู่เพื่อน
เออดินไว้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 ดินเยอะไอ้เอ็กซ์ซอนไม่เซ็นนั่นเปลอยู่เปลอยู่กดแกนตรงนี้เลยสัตว์
ไอ้ซ่าอยู่ล่างไอ้ซ่าอยู่ล่างไอ้ซ่าอยู่ล่างมันเดินหนี
เราเข้าสายพี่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 
ตาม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 ตัวนึงตามตามตัวนึง
เข้าไปมาเราเข้าไปมาเร็วกูแรงกลับอยู่
ไอ้กายลงล่างมาได้แล้วลง
ลงล่าง
เต็มตายตัวนึงเต็มตายตัวนึง
ไปล่างไปล่างเดี๋ยวกูปิดแรงไปล่างมา
โง่ตั้งห้องตาย
ดึงแล้ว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 บาดลงมาดิโอ้ยจะหมดจะหมดจะหมด
ตัวนึงตัวนึงไอ้เหี้ยบังลิฟ
ดอนไว้สัตว์ดอนรัว
โอ้ยเหี้ยหมดแล้วเพื่อนคืนหมดแล้วเพื่อนเหลือเหลือถึงสิบ
ไม่กี่จุดไม่กี่จุดไม่กี่จุดเล่นมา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 
ปิดแลนเก็บได้แล้วปิดแลนเก็บได้เปล่าปิดแลนเก็บ
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไอ้ไอ้มึงมึงมึงดอนเอาเอารัวนะไอ้มา
ต่อหน่อยต่อหน่อยเพื่อนต่อหน่อย
พี่เราอยู่เปล่า
อยู่อยู่
เอาแลนออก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 สกีมเลยสกีมสกีมเลยสกีมเลยสกีมเลยมันจะหมดมันจะหมดมันจะหมด
หมดหมดบีวิ่ง
บีวิ่ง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 ไปเลยไปเลยบีวิ่งเลยเพื่อนบีวิ่งเลยหมดแล้ว
ตัวนึงดิสัตว์
วิ่งดิเฮ้ย
เลยบีวิ่งเลยพอแล้วบีวิ่งเลย
ไปไปไป
เจออะไรของมันวะไอ้เอ็นมาพอดีเลยสัตว์
กับข้าวนะครับอร่อยอ๋อ
อยู่อยู่ด้วยกัน
อย่าอย่าเพิ่งทำใครนะตอนนี้เราอยู่เพิ่งทำใคร
ไฮเนเก้นมันเอ้ยมึงไปหาไฮเนเก้น
ฟัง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 เดี๋ยวใครแลนอยู่แลนแลนไปแล้วแลนไปแล้วมามาเดินมาเดินมา
ล่อมาเอ็นเคล่อ
เล่นกับแม่ง
เอาเอ็นเคมาพอดีเลยแต่เราเอ็นเค ก่อนเลยเพื่อน
เล่นกับแม่งไปเล่นกับแม่งไปอีแดนตายเพื่อนอีแดน
เราอยู่ขวาล่างไว้อยู่ขวาล่างไว้เราอยู่ขวาล่างไว้อยู่ขวาล่างไว้
มีแรงเลย
ออกมามันจะหมดมันจะหมดขึ้นมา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 ได้ปิดแลนดอนหน้าวัดรัว
ในดงไหนหมด
ดอนหน้าวัดรัวดอนหน้าวัดรัวดอนหน้าวัดรัว
อีแดนโดนอีแดนโดนอีแดนโดนแตกแตกสวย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 
อะไรนอกอะไรนอก
แลนออกเลยปั๊มปั๊มเราปั๊มของเราปั๊มของเราปั๊มของเราปั๊ม
ปั๊มหน่อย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 
ลงมาขวาล่างลงมาขวาล่างลงมาขวาล่าง
สวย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 เพื่อนสวยสวย
ลงมาขวาล่างเออมันจะหมด
มาถ่ายมา
มันจะหมดมันจะหมดดันดันรัวดันรัว
ตายตายตายคูมตายตัวหนึ่งเพื่อน
ดันรัวดันรัวเดินลงมาขวาล่างสุดนี่ขวาล่างสุดขวาล่างสุดขวาล่างสุด
อีกหนึ่ง
ขวาล่างสุดเราแลนมันออก
ป่ามันแตกครับแดนมันแตกครับ
ขวาล่างเพื่อนมาช่วยต่อยหน่อยในดงอ่ะ
เฮ้ยดันได้พี่วิ่งเลยพี่วิ่งเลยพี่วิ่งเลย
หมดแล้วหมดแล้ววิ่งเลย
พี่วิ่งเลยพี่วิ่งเลยเพื่อน
วิ่งนี่รอพี่น้องเหรอเพื่อน
พี่วิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งก็คือวิ่งน่าจะแถมอีกหมัดหนึ่งหน่อยวะ
ตอบโต้หน่อยตอบโต้หน่อย
ไปแถมอีกหมัดหนึ่งหน่อยวะ
ตอบโต้หน่อย
เอามาไอ้ไกลเรากดหน้าบ้านเราเร็ว
ว่าปกติว่าปกติเร็วเร็วเร็วรีบจอจอก่อนจอก่อน
สามสองหนึ่งไปเร็ว
ขอนะสามเข้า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 กูแลนแล้วเดินเลยขวาล่างขวาล่างเดินมาใส่เอ็นเจเลยใส่แล้วกูแลนแล้ววิ่งไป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 กูแลนแล้ววิ่งไปเลย
เออรอมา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 รอมันกูตายตัวหนึ่งเพื่อนกูตายตัวหนึ่ง
เพื่อนไอ้กูติดแถบว่ะกูติดแถบว่ะ
เอากูแลนให้กูแลนให้กูแลนให้
แลนแลนดิเบิร์ดแลนดิเบิร์ดแลนดิ
ขวาล่างสุดลงมาขวาล่างสุด
เราไปขวาล่างสุดเราไปขวาล่างสุดเราไปขวาล่างสุด
ง้อมันลงง้อมันลงง้อมันลง
มันไปแล้ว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 เราอยู่ขวาล่าง
ขวาล่างมันสุด
สกีมสกีมเราสกีมนี้เราสกีมนี้สกีมนี้มันจะหมดแล้วสกีมนี้ได้ไปดอนหน้าวัดหน่อย
กูดิคูไปแล้วกูดิคูไปแล้วกูดิ
ไอ้พี่ถามมาเติมพี่ถามมาเติมพี่ถามมาเติมปั๊มหน่อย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 โอ้โหแม่มือจิกมือจิก
ดัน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 อยู่เฮ้ยมันเตะวิ่งมันตายวิ่งมันตาย
ปั๊มปั๊มหน่อยเพื่อนปั๊มหน่อยเพื่อนปั๊มหน่อย
แล้ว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 วิ่งมันตายดิวิ่งมันอยู่วิ่งมันไม่ได้เล่นเลยวิ่งมันไม่ได้เล่นเลย
ไก่ที่ไปกูรบเองกูรบเองกูรบเอง
เราลงขวาล่างให้สุดดิเราลงขวาล่างสุดดิ
ลงขวาล่าง
เราลงขวาล่างสุดดิ
เร็ว
แล้วลง
เราลงขวาล่างให้สุดเราลงขวาล่างให้สุด
อยากเอ้ย
มีเศษในดงเน็กซัสเน็กซัสเศษเน็กซัสในดง
อยากจะชาวเวอร์อยากจะชาวเวอร์
ตายควายยังตายโง่
ตายตายเอาเล่นเอาเล่นเอาปั๊มปั๊มเราปั๊มนะเราปั๊มนะเราปั๊มนะ
อยู่อยู่อยู่คนอื่นที่ไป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 กูรบเอง
แตกไปหนึ่งโอ้ยปั๊มหน่อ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 ย
ปั๊มเราปั๊มเราปั๊มพี่แมทอยู่ว่า
เราคนไหนเราคนไหน
ปั๊มไว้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 มันมีวิ่ง
ปั๊มปั๊มครับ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 กูแกมันตายครับกูแกมันตายหนึ่งครับ
เราคนไหนไกล
เจอวิ่ง
เราคนไหนไกล
วิ่งไม่เล่นวิ่งมันไม่เล่น
ไอ้เหี้ย ครับเพื่อนกูเดวอยู่กูเดวอยู่กูเดวแล้วกูเดวแล้ว
วิ่งมันไม่เล่นเพื่อนวิ่งมันไม่เล่น
พี่บอเช่กูจับอยู่
ฟัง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 สามสองหนึ่งเราออกซ้ายสามช่องออกซ้ายสามช่องออกซ้ายสามช่อง
สายมาอย่าสายมา
เดินเดินเดินออกซ้ายสามช่องเราอย่าแตะนะอย่าแตะนะเดินเดินเดินเล่นออกไปเล่นออกไป
ขอเพื่อนมา
เออไม่มีแลนขวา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 ไม่มีแลน
ครับแตกครับจะหมดแล้วนะ
มามาเล่นไปเล่นไปเล่นไปยืนเลยยืนก่อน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 
ไอ้ไอ้มาหลังนะ
ไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้ว
ฟัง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 เราเราติดร่างไอ้เราวิ่งขวาแล้ววิ่งขวาแล้วเดิน
หมดอีกแล้ว
วิ่งเลยวิ่งเลย
ต่อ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 
ให้มันเติมมาให้มันเติมมาให้หมูไทยมาให้หมูไทยมาให้ฟาดหมดแล้วยัดแม่ในดงเนี่ย
มันในดงหมดแล้วหมดแล้วมันหนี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 แล้ว
แต่ต่อยได้ไม่มี
เฮ้ยเรายืนตรงนี้เรายืนที่ฝัดแล้วเราเฉียงเฉียงขวาบนนี่เฉียงขวาบนเราเฉียงขวาบนเฉียงขวาบนกระทืบมาเลยเพื่อนเฉียงขวาบนกระทืบมาไล่มาไล่มาไล่มาที่ฝัดนี่ที่ฝัดนี่ที่ฝัดที่ฝัดที่ฝัด ขึ้นมาขึ้นมา
เอาทีเซอร์เอาเอาเอาทีเซอร์
มา ขึ้นมาตัวเราขึ้นมาดิตัวเราขึ้นมาดิ
เอาทีเซอร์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 
เนี่ย ทีเซอร์เนี่ยตัวแหลมมาตัวแหลมมาตัวแหลมมาตัวแหลม
ไอ้เบสกูเบสกูบังกู
แล้ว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 ไอ้ถอยลงขวาล่าง
แตกเพื่อนแดนลงแตก
ถ่ายมา
ถอยมาถอยมาเออให้มันมาให้มันมามาแล้วกูดึงแรงต่ำดึงแรงต่ำแรงสามแล้วแรงสามแล้วแรงสามแล้วดิ้นอยู่ข้างบน
แดนแตกหนึ่งเอ้ยแดนแตกสองเพื่อนแดนแตกสองเพื่อนรัก
จะหมดมันจะหมดมันจะหมดมันจะหมด
ไหนเหรอไอ้สัตว์
เอาใช่เหรอ
จะหมดจะหมดขึ้นอีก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 
คือลูกเดียวต่อยผมแดนมาเหลาเพื่อนแดนมาเหลาแดนมาแตกเหลาเพื่อนโอ้ยังยัง
สามแล้วแรงสามแล้วแรงสามแล้ว
มันเติมอยู่มันเติมอยู่
แตกเหลาแดน
พี่ซ้ายหน่อยกายพี่
เล่นเลยเล่นต่อไปแล้วนะ
แดงหนึ่งแดงหนึ่งแดงหนึ่งกูแล้วกูแล้ว
เลยดีกว่านี้มันเติม
มามันถ่ายแล้วมันถ่ายแล้วมันจะหมดแล้วเพื่อนต่อยเลยต่อยเลย
สวย สวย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 
แรงต่ำแรงต่ำแล้วแรงต่ำแล้ว
พี่ปอยพี่ปอยยืนเฉยก็มา
ไม่มีแรงเพื่อน
เอ็กซ์จะตายเพื่อนเห็นปะเห็น
มันถ่ายแล้ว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 
ตายแล้ว
ทีเซอร์ต่อทีเซอร์ต่อทีเซอร์ต่อนะ
ทีเซอร์ต่อทีเซอร์ต่อวิ่งซ้ายเราวิ่งซ้ายเราวิ่งซ้ายเราวิ่งซ้าย
เปล่ามาซ้ายดีกว่ามันจะลง
เราวิ่งซ้าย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 
โอ้ย
ซ้ายมาซ้ายมากูดึงแรงแล้วเพื่อนขวาไม่มีแรงเลยขวาไม่มีแรงเลยขวาไม่มีแรงเลย
มาดึงเลย
เฮ้ยพวกนางโง่มึงสลับเสื้อกันหน่อยดิมึงโดนเสื้ออยู่เพื่อนรักแดนหน้าแดนหน้าแตกเพื่อนแตก
เล่นเล่นเล่นเพื่อนเออให้มันมาให้
ง้อบีบมันง้อบีบมาแล้วง้อบีบมาแล้วง้อบีบมาแล้ว
ยืนเลยเรายืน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 เลยกันเลยพี่กันเลยสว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 ยเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
ไม่มีแรงไม่มีแรง
ไอ้ดีปล่อยมันไปไอ้ดีปล่อยมันเรากลับมายืนไว้ยืนไว้เรายืนไว้
แดนดีสัตว์กลัวบอดแดนไหนไม่รู้
เรายืนไว้เรายืนไว้เรายืนไว้ดิอยู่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 
ปั๊มเฮ้ยปั๊ม
กับมันไปเล่นกับมันไป
ปั๊มนะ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 ปั๊มก่อนปั๊มก่อนกูปั๊มอยู่กูยังปั๊มอยู่เปิดแรงอยู่นะ
แล้วแซดวีเน็กแซดวีแล้วต่อย
เปิดแรงอยู่นะวิวิวิเรามาครบแล้วบอกกันแล้วบอก
แล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เอาแรงออกแล้วปั๊มเลยปั๊มตู้ปั๊มตู้เราขึ้นมาชิดบอลเราชิดบอลเราชิดบอลเราชิดบอล
ที่บอลได้มา
เราชิดบอลหน่อยชิดบอลหน่อยแล้วปั๊มชิดบอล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 แล้วปั๊มทันเดอร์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 ชิดบอลแล้วปั๊มสกิมขึ้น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 เดี๋ยวสกิมปั๊มกูด้านซ้ายมันออกซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุดออก
ไม่แตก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 
ซ้ายสุดมาเพื่อน
เติมมาสี่ได้ป่ะเพื่อน
เออมาเติมมามันจะหมดเร็ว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 มาซ้ายมาซ้ายเร็ว
แดนแตกหนึ่งเพื่อนรัก
มาซ้าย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 
แมนอยู่
เฮ้ยมันเหลือมันเหลือเสร็จดอมเสร็จดอม
หมดแล้วหมดแล้ว
เพื่อนเสร็จดอมเสร็จดอมบัตรบัตร
มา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 
หมดแล้วไม่หมดแล้วรีบตก
อยู่เปล่า
ไอ้เหี้ยปั๊มหมดเดี๋ยวกูมา
เออไป
ตรงนี้
ปั๊มเลยปั๊มเลย
ปล่อยในต่อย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 
ถอยไปมันจะหมดแล้ว
ต่อยในซ่านี้ลงมาอีกลงมาอีกเชื่อกูไอ้ลงมาอีก
ปิดแล้วแล้วปิดแล้วปิดแล้ววิ่งอยู่เปล่าวิ่งอยู่เปล่า
รออยู่รออยู่รอ
ไอ้ปัดหน่อยปัดหน่อยหมดแล้วหมดแล้ว
แม่มีโก้ไอ้สัตว์เล็กเล็กเล็กหน่อยมันเอ๋ยอยู่มันเอ๋ยอยู่มันเอ๋ยอยู่มันโดนสเปล
สามจุดสามจุดเอาแรงเอาพี่เอาแรงเอาพี่
ตายแม่ไม่ต่อแล้วเสียเวลา
ไม่มีแรงแล้วไม่มีแรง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 เลย
ไอ้กายหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มีแรงเลย
ไปดีกว่าไปดีกว่ากายไอ้กาย
ไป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 
เลย
พี่วิ่งเลย
ไปซ้าย
อุ้ยโหทำไม
เฮียบีวิ่งปะวะมันบีวิ่งปะวะ
แล้วบีบีมันตบเอ็นเคดีเดินทะลุมาเลย
เดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเลยทะลุมาดิทะลุมาดิเจอเอ็นเคเจอเอ็นเคกูแล้ววิ่งเข้าไป
ปล่อยปล่อยปล่อยเขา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 ปล่อย
เอาเคเอ็นเคเจีเอ็นเคเอ็นเคบาดบาดอยู่ไหนเมื่อกี้เออสวย
กูมาแล้ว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 
มันวิ่งขวามันวิ่งขวามันวิ่งขวาไปหามันขวา
สัน
มันโดนง้ออยู่โดนง้ออยู่
เดินไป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 
โดนง้อเย็ดอยู่โดนง้อเย็ดอยู่
เคน้องบ้า
เอาเคเอาเคเอาเค
เอาเคเดียวเพื่อนเอาเคอย่างเดียว
รออยู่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 
ยังหนักยังหนักเออตบตบมันตบมันตบมันอยู่กลางเราอยู่
ขวามือแตกหนึ่งเพื่อน
เยอะมากมันจะหมดแล้วกลางจะหมดแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย
หมดแล้วจะหมดแล้ว
ไอ้กายต่อยซ้ายสอง
ฟังกูเราถอยช้าถอยซ้ายมากูดึงแรงกลับถอยซ้ายมาดึงแรงกลับแล้ว
ยกล้อยกล้อ
ดึงแรงกลับแล้วถอยซ้ายมาเพื่อนเราถอยซ้ายมาปั๊มก่อนปั๊ม
พี่ตาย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 
ไอ้โดนหมดขวาไม่มีแรงขวาไม่มีแรงเลยขวาไม่มี
ถอยซ้ายเพื่อนถอยซ้ายดิควาย
แรงเลย ขวาไม่มีแรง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 
ไอ้กายดันกลับมาดันกลับมา
ไปกลับอีกรอบอีกรอบติดบอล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 
ไอ้กายมึงติดบอลอยู่คนเดียวเดี๋ยวมึงก็แตกหรอก
ไอ้เพื่อนขึ้นมาดิ
ดงดิเพื่อนรัก
ขวามามันเติมมันเติมไม่ได้มันหมดแล้วสามที่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเหี้ยด่ามัน
โอ้โหปัดไปครับบอลอีกแล้วครับพี่น้อง
บอดบอดบอด
ไอ้เหี้ยวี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 รอบวีวีรอบวะ
พี่น้องบีวิ่งร้อยบีวิ่ง
ไอ้บีวีรอบนึงเพื่อนบีวีรอบนึงบีรอบนึง
เลยเพื่อนวิ่งเลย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 
เฮียกูโป่งเอ้ยกูโป่งหมดว่ะเขาโป่งอ่ะดิอาร์ตอาร์ต
วิ่งมากูเรียกดวนดวนไอ้นี่ตาย
เจอกูเจอพี่ปอ
เรียกรอตีนะเพื่อน
หัวมันตายหัวมันตายหัวเฮียนี่ตาย
เพื่อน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 
ตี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 
ตีตีตีบังตีบังตีบังตี
ตี
ตีบัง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 ตี
คนละหนึ่งไอ้ตั๊ด
สี่พันเว้ย